สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอสอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องประวัติศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจทั้ง สิบ รัชกาลในสมัยรัตนโกสินทร์ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ เอาละครับเด็กๆ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพระราชกรณียกิจทั้งหมด สิบ รัชกาลนะครับ โดยเรามาเรียนรู้ในเรื่องของรัชกาลที่หนึ่งกันเลยครับ รัชกาลที่หนึ่งมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ซึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือการทำศึกสงครามเก้าทัพกับประเทศพม่าในขณะนั้นนะครับ และการทำศึกสงครามในขณะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการที่ใช้กำลังพลทหารในประเทศเนี่ยมากพอสมควรเลยนะครับ และฝั่งพม่าเนี่ยก็มาถึง เก้า ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือ หัวเมืองฝ่ายใต้ หัวเมืองฝ่ายตะวันออก และหัวเมืองฝ่ายตะวันตก ดังนั้นเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งจึงมีความสำคัญในเรื่องของการทำสงครามเก้าทัพนั่นเองครับ ส่วนต่อมานะครับสมัยรัชกาลที่สองนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ เป็นยุคของกวีของไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมีกวีเอกที่โดดเด่นและสำคัญ นั่นก็คือสุนทรภู่นั่นเองครับ ซึ่งสุนทรภู่ก็ได้แต่งวรรณกรรมขึ้นมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสังทอง แล้วก็พระอภัยมณีนะครับ อย่างที่เราเคยได้เรียนรู้กันไปนะครับ รัชกาลที่สามนะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งรัชกาลนี้นะครับ พระราชกรณียกิจของพระองค์ที่สำคัญก็คือการติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศนั่นเองครับ และรัชกาลที่สี่นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช ในสมัยรัชกาลของพระองค์นะครับ ก็จะมีในเรื่องของยารักษาโรคเข้ามาในตอนนั้นด้วยนะครับ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชนะครับ ซึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชเนี่ยถือว่าเป็น ยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิรูปสังคม การเลิกทาส การมีธนาคารแห่งแรกเกิดขึ้น การมีรถไฟ ไอน้ำเกิดขึ้น การมีถนนสายแรกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถือว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นยุคที่ เปลี่ยนแปลงประเทศครั้งยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวครับ ส่วนรัชกาลที่หกนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ จะเป็นในเรื่องของการกิจการลูกเสือไทยนะครับ มีกิจการลูกเสือเกิดขึ้นนะครับ ส่วนรัชกาลที่เจ็ดนะครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ก็จะเป็นในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนะครับ เป็นยุคที่เปลี่ยนรูปแบบการปกครองจากรูปแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นรูปแบบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งคำว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือพระมหากษัตริย์นะครับ มีสิทธิ์มีอำนาจในการปกครองบริหารประเทศนะครับ โดยมีอำนาจในการปกครองแผ่นดินและพลเมืองโดยอิสระ ปัจจุบันนะครับ การปกครองในรูปแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้เป็นรูปแบบประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมัยรัชกาลที่ เจ็ด นั่นเองครับ สมัยรัชกาลที่ แปด นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ แปด นะครับเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนไทยเชื้อสายจีนนั่นเองครับ โดยการไม่ให้มี ข้อทะเลาะวิวาทกันในเรื่องของการ สร้างที่อยู่อาศัย เพราะในสมัยนั้นนะครับ มีคนจีนอพยพมาอยู่ในประเทศไทยเยอะพอสมควรเลยครับ รัชกาลที่ เก้า นะครับ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับ ที่เราเคยพบเห็นและพบเจอในชีวิตประจำวัน ดั่งคำประพันธ์เช่น เศรษฐกิจพอเพียงอยู่เคียงธรรมชาติ ออมเงินวันละบาท บ้านสะอาดเรียงราย อบายมุขลดละ ธรรมะสุขหลาย ทำบัญชีรับจ่าย ออกกำลังกายทุกยามนั่นเองครับ รัชกาลที่ สิบ นะครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ โครงการหรือพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ก็คือจิตอาสานะครับ เป็นการช่วยเหลือหรือเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับคุณครูก็ได้สรุปพระราชกรณียกิจสั้นๆ แบบให้นักเรียนเนี่ยสามารถท่องได้แล้วก็จำได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ รัชกาลที่ หนึ่ง การทำศึกสงคราม รัชกาลที่ สอง ยุคของกระวี รัชกาลที่ สาม การค้าขายกับชาติตะวันตก รัชกาลที่ สี่ ยารักษาโรค รัชกาลที่ ห้า การปฏิรูปสังคม รัชกาลที่ หก กิจการลูกเสือไทย รัชกาลที่ เจ็ด ระบอบประชาธิปไตย รัชกาลที่ แปด การลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนไทยเชื้อสายจีน รัชกาลที่ เก้า เศรษฐกิจพอเพียง และรัชกาลที่ สิบ จิตอาสานั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆ มาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ เด็กๆ สามารถทำแบบฝึกหัดลงในใบงานที่คุณครูแจกให้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ นี่ก็คือพระราชกรณียกิจทั้ง สิบ รัชกาลนะครับ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสิ่งที่ได้เรียนมาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Goodbye, see you later.